สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้มีเมนูนำเสนอครับก็ ว่าจะ ทำยำครับเพิ่งไปตลาดมาเมื่อกี้ก็หลังจากเลิกงานครับ ได้ผักนะหอมหัวใหญ่ มีขึ้นช่ายครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ อันนี้เป็นหมึกครับซื้อหมึกมาครึ่งกิโล เป็นหมึก ที่เขาย่างขายแหละถูกๆครับกิโลละ100เนี่ยนะเป็นหมึก อย่างเงี้ย เอามาใส่ยำครับครึ่งโล ตีนไก่ครับ หรือว่าเล็บมือนางนะก็ เอามาใส่ยำเนี่ยอร่อยดีผมว่า อันนี้ครึ่งโลครับ คงไม่ได้ใช้หมดหรอกครับ อันนี้จะเป็นไส้หมูนะผมชอบกินไส้หมูครับก็จะเอามาลวกแล้วก็มายำใส่กันนี่แหละ ลองดูว่า จะอร่อยไหม ส่วนประกอบก็จะมีนะ อันนี้ขาดไม่ได้ครับพริกครับมะนาวครับผมมะนาวมาใส่ผมจะใส่ไป4 ลูกเลยวันนี้ มะนาวเยอะครับกระเทียม4 กลีบครับ4 กลีบตามสูตรผมนะครับใส่4 กลีบ ก็ลองมาดูว่าหน้าตายำผมจะเป็นยังไง ลองดูนะครับ ก่อนอื่นจะ ตำไปนี่ก่อนเลย นี่ น้ำจิ้มครับเอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้มดิทำ น้ำยำอ่ะ พริกนี่ผมจะใส่หมดนี่เลยนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้แหละ ไม่นับว่าจำนวนเท่าไหร่ ก็ หลังเลิกงานครับก็มาทำกับข้าวกินเองอะไรเงี้ยก็มีบ้างครับวันไหนที่ไม่เหนื่อยนะ วันไหนเหนื่อยก็ซื้อมากินครับ เอาพริกลงไปแล้วก็กระเทียมครับกระเทียมนี่ แกะเปลือกก่อนแล้วกัน เพราะเปลือกค่อนข้างจะแข็งครับ ผมมีหมึกกรอบด้วยนะหมึกกรอบผมไม่รู้ผมไปทิ้งไว้ไหนเมื่อกี้อ่ะหมึกกรอบก็กิโลละ100เหมือนกันนะหมึกกรอบที่เขาใส่ เย็นตาโฟอะไรพวกเนี้ย ถ้าตามร้านหมูกระทะจะมีครับ อันนี้ผมซื้อมาครึ่งโลเหมือนกัน50 บาท เพื่อนบอกว่า ให้ทำโชว์หน่อย ก็เลยจัดให้ครับ ยำเนี่ย ก็ทำไม่ยากครับก็ ขอให้ น้ำยำเนี่ยเป็นรสเด็ด ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ นี่แหลกเป็นที่เรียบร้อย แป๊บเดียว หลังจากนั้นก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับ ขาดไม่ได้จริงๆอันเนี้ยนี่ ใส่ลงไปจวด นะ ตามใจชอบใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่มันจะอร่อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ น้ำปลาครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วย น้ำกระเทียมดองครับเหลือหน่อยหนึ่ง ใส่ให้หมดเลย โอเค จะมีน้ำตาลด้วยนะผมลืมมา เดี๋ยวต้องเอาน้ำตาลมาใส่ทีหลังก็ได้ครับ ดูเขียงครับเขียงขาดไปครึ่งหนึ่งเขียง20 บาทครับก็คือซื้อมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ห้องนะตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านยังไม่ได้ซื้อใหม่ครับมันขาด เอาใช้ตามนี้ไปก่อน ไม่รู้ว่า จะมองเห็นหรือเปล่านะเพราะว่า ไม่มีมือกล้องครับ ก็ถ่ายเอง ไปแล้วหนึ่งลูก ใส่หมดนี่แหละ3 ลูกนะ ไอ้4 ลูก4 ลูก ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ลองชิมรสชาติของน้ำยำดูก่อนก็ได้นะครับ เวลาทำ แต่ผมทำบ่อยๆไงผมก็กะถูกแหละว่า มันต้องใช้ประมาณกี่ลูกอะไรเงี้ย ชอบเปรี้ยวๆเผ็ดๆครับ อ่ะเรียบร้อย4ลูกเต็มๆนี่ จัดไป ชิมแตะชิมมันก่อนนิดนึง เวลาชิมผมก็จะชิมอย่างนี้แหละเพราะว่าทำเองกินเองไง ถ้าทำให้คนอื่นกินก็ต้องใช้ช้อนอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอเค ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำตาลมาใส่ อันเนี้ย ผมจะใช้น้ำตาลปี๊บนะเพราะว่าน้ำตาลผมวันนั้นอ่ะ มันใส่กระปุกไว้แล้วทีเนี้ยลืมปิดฝาครับฝนมา ครัวก็ยังไม่ได้ทำครับเปียกหมดเลยแล้วทีเนี้ยมีน้ำตาลปี๊บนี่แหละที่ผมใส่กระปุกไว้แล้วทีเนี้ยปิดฝาไว้ไงมันก็เหลืออยู่แค่นี้ยังไม่ได้ซื้อมา ก็ใส่ไปประมาณ ช้อนโต๊ะเนี่ยครับ ใส่ไปเลยแล้วกัน เนี่ย ประมาณนี้ จะให้ความหวานครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานอยู่ในนี้แหละ เอาให้ดูน้ำยำก่อนนะ น้ำยำจะเป็นแบบประมาณนี้ครับ โอเค ที่เหลือก็ เสร็จจากตรงเนี้ย การที่จะทำยำมันก็ไม่ยากแล้ว ก็เอา พวกวัตถุดิบนะ จะ มีไส้หมู มีผัก มีหมึกนะ เล็บมือนาง นั่นแหละ ผมหา หมึกกรอบยังไม่เจอเลยตอนนี้ วันนี้จะไม่ใช้วุ้นเส้นนะครับยัง ไม่ใส่ครับเพราะว่า เครื่องผมเยอะแล้ว มันจะเยอะไปเดี๋ยวกินไม่หมด นี่ครับ หลังจากที่ผมไป ลวกวัตถุดิบมานะ ก็จะมี ตีนไก่นะครับ มี หมึกกรอบครับ มีหมึกครับ มีไส้หมูครับ ประมาณนี้นะ ไม่รู้จะกินหมดไหม ก็ตามด้วย ส่วนประกอบเลยครับก็คือผัก จะมีขึ้นฉ่ายนะครับ มีหอมใหญ่นะครับผม มีต้นหอม มี ผักกาดขาวพวกนี้แหละใส่ลงไปเลย ตามด้วยทีเด็ดของเรา นี่ น้ำยำจวดจวด ใส่ลงไปเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ โคลนครับโคลน ง่ายๆครับยำไม่มีอะไร โอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ยนะ นี่ นี่ครับ ยั่วๆชิมก่อน จะบอกว่า มันยังไงวะเนี่ย มันก็โอเคแหละ อร่อย จัดสักคำ นี่นะครับ สุดยอดมากๆ ขออนุญาตไปกินก่อนเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ